อยู่ที่ยังไม่ได้ลงนะคะสำหรับวันนี้เราเรียนออนไลน์นะคะ น่าจะอยู่แค่ในช่วงครึ่งเช้านะคะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากวิทยากร2ท่านนะคะ ท่านแรกเข้ามาแล้วนะคะ หัวข้อของวันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการถ่ายฝากตัวอ่อนนะคะ ท่านแรกนะคะ เราได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ชายฉัตรบุญญานุสิทธิ์นะคะ ท่านเป็นอาจารย์อยู่ที่หลักสูตรชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัย ราชภัฏนครราชสีมานะคะ หัวข้อเบื้องต้น หลักการเบื้องต้นของถ่ายฝากตัวอ่อนนะคะ แล้วพออาจารย์ชายบรรยายเสร็จนะคะ เราจะมีคุณหมอนะคะนายสัตวแพทย์อนนท์นะคะ ท่านเป็นผอ.ศูนย์ถ่ายฝากตัวอ่อนเลย เดี๋ยวท่านคงจะเข้ามาทีหลังนะคะ ก็ในช่วงแรกนี้นะคะ อาจารย์ชายน่าจะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะในการบรรยายเกี่ยวกับ เบื้องต้นของถ่ายฝากตัวอ่อนนะคะ ก็ผู้เรียนก็เข้ามาประมาณครึ่งหนึ่งแล้ว ก็คิดว่าเริ่มได้เลยก็เชิญอาจารย์ชายฉัตรเลยค่ะ
ครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับ สำหรับหลักสูตรนี้นะครับ ดีใจมากที่ทุกคนเข้ามาร่วมมีส่วนร่วมนะครับ <coughs> ก็ขออนุญาตเบื้องต้นนะครับ เป็นลักษณะเบื้องต้นนั่นเอง แชร์ PowerPoint สักครู่ครับ ครับคิดว่าทุกคนเห็นPowerPoint แล้วนะครับ
เห็นครับอาจารย์
สักครู่นะครับ แล้วถ้าเป็นแบบนี้เห็นไหมครับ
เห็นครับอาจารย์เห็นครับ
ครับผมโอเคครับงั้นขออนุญาตเริ่มเลยนะครับ ครับก็ พูดถึงเกี่ยวกับความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการถ่ายฝากตัวอ่อนนะฮะ ทีนี้เนี่ยก็เรามารู้จักกันที่ชื่อซะก่อนนะฮะ สำหรับ ชื่อถ่ายฝากตัวอ่อนเนี่ยก็คือหนังสือหลายๆเล่มก็อาจจะเขียนในชื่อที่แตกต่างกันนะครับก็อาจจะมีทั้งเรื่องของการถ่ายฝากตัวอ่อนนะครับ การย้ายฝากตัวอ่อน นะครับ ซึ่งถ้าเป็นชื่อภาษาอังกฤษเราก็ใช้คำว่า embryo transfer ฮะเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีคนเรียกย่อๆว่า ET นะครับ บางครั้งเราก็เรียกว่าอุ้มบุญนะครับนะเพราะว่าลักษณะของ เทคโนโลยีนี้ก็ใช้ลักษณะของให้ตัวอื่นเนี่ยเป็นผู้ตั้งท้องแทนนะครับ ในแง่ของพัฒนาการของการถ่ายฝากตัวอ่อนเนี่ยมันเริ่มที่กระต่ายสำเร็จนะครับนะทำในกระต่ายสำเร็จก่อนเนี่ยตั้งแต่ปี 1890 นะฮะทีนี้ก็เริ่มมีพัฒนามาในโคนะฮะตั้งแต่ปี 1951 ครับนะฮะส่วนในประเทศไทยเนี่ยก็เริ่มมีนำมาศึกษาการถ่ายฝากต่อตั้งแต่ปี 2524 นะครับ โดยตัวเทคนิคเนี่ยมันก็จะเป็นเทคนิคที่สามารถที่จะใช้ในการปรับปรุงทั้งสายพันธุ์แม่และสายพันธุ์พ่อนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นเทคโนโลยีที่สามารถเพิ่มจำนวนของ ลูกวัวได้เป็นปริมาณมากๆก็จะเป็นประโยชน์กับเกษตรกรนะครับ ในแง่ของประโยชน์ต่อผู้ปรับปรุงพันธุ์เนี่ย ก็ จะ คือเนื่องจากว่ามันต้องมีเห็นผลการศึกษานะครับเพราะฉะนั้นในแง่ของการปรับปรุงพันธุ์ก็การผลิตลูกได้เยอะๆก็จะทำให้เห็น ชัดเจนนะฮะว่าการคัดเลือกพันธุ์เนี่ยดีหรือไม่นะครับ นะฮะในแง่ของการถ่ายฝากตัวอ่อนนะฮะความหมายก็ให้ความหมายสั้นๆแบบนี้เลยครับว่าเป็นกระบวนการสร้างและย้ายตัวอ่อนจำนวนมาก จากแม่วัวพันธุ์ดีนะครับซึ่งในที่นี้เราจะให้เป็นชื่อว่าเป็นผู้ให้นะครับหนึ่งตัวตัวหนึ่งนะครับนะฮะแม่วัวพันธุ์ดีตัวหนึ่งนะครับ ไปสู่แม่วัวผู้รับนะครับอีกหลายตัวนะฮะจากภาพก็จะเห็นนะครับว่า มันสามารถที่จะถ่ายเนี่ยตัวอ่อนให้กับ แม่วัวผู้รับเนี่ยได้หลายตัวนะครับเพราะฉะนั้นแทนที่ วัวจะ แม่วัวผู้ให้แทนที่จะตั้งท้องในคราวเดียวครับก็สามารถที่จะให้ลูกหลานได้ หลายๆตัวภายในคราวเดียวกันนะครับ วิธีการนี้ครับก็จะเป็นวิธีการที่ให้ความสำเร็จได้สูงนะครับนะโดยมีอัตราการตั้งท้องได้สูงนะซึ่งโดยทั่วไปแล้วก็จะ สามารถสร้างการตั้งท้องได้ 30-40% นะครับ แต่ก็มีรายงานในต่างประเทศเหมือนกันนะครับที่บอกว่าอาจจะได้สูงถึง 70% นะฮะ นะครับ เพราะฉะนั้นโดยภาพครับก็คือลักษณะที่ดีจากแม่วัวพันธุ์ดีครับก็จะถูกส่งถ่ายให้กับลูกๆนะครับในขณะที่แม่วัวผู้รับก็จะเป็นฝ่ายตั้งท้องให้แทน นะฮะ แล้วทำไมต้องถ่ายฝากตัวอ่อนนะครับ เราก็มาดูที่การตั้งท้องของ พวกโคกระบือสักนิดหนึ่งครับถ้าเป็นโคก็ประมาณ280วันครับ ถ้าเป็นกระบือก็ใกล้เคียงกันครับก็คือ280นะฮะถึง300กว่าวันนะฮะส่วนม้าก็ประมาณ 11-12 เดือนนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าถ้าเราให้วัว ตั้งท้องปกติเนี่ยก็1ปีก็จะได้ลูก1ครั้งนะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นปีหนึ่งก็ได้ลูกแค่ปีละตัวเท่านั้นเองนะฮะถ้าให้ตั้งท้องเอง ซึ่งตลอดชีวิตของ วัวครับก็จะให้ลูกได้ประมาณ 7-10 ตัว นะฮะ แต่ถ้าใช้เทคนิคนี้ครับนะตลอดชีวิตของ แม่วัวพันธุ์ดีตัวหนึ่งเนี่ยก็อาจจะให้ลูกได้ถึง 30-40 ตัวนะครับซึ่งก็มากกว่า 7-10 ตัวแน่นอนครับ ทีนี้ขออนุญาต ให้ความรู้พื้นฐานสักเล็กน้อยนะครับเกี่ยวกับการสืบพันธุ์นะฮะ ภาพซ้ายมือนี้นะครับก็เป็นภาพของสเปิร์มนะครับ นะฮะหรืออสุจินะถ้า ขออนุญาตในทางชีววิทยาสักนิดนึงนะครับเราจะใช้คำว่าสเปิร์มในสัตว์อื่นๆนะครับใช้คำว่าสเปิร์มในสัตว์อื่นๆแต่สำหรับคำว่าอสุจิเนี่ยเราจะใช้กับมนุษย์นะครับ โดยในการหลั่งอสุจิ1ครั้งนะครับ ในสัตว์แต่ละชนิดก็จะมีปริมาณของเซลล์อสุจิที่แตกต่างกันนะครับอย่างเช่นโคก็ประมาณ 3,000 ล้านเซลล์ นะครับ หนู 50 ล้านเซลล์ครับส่วนกระต่ายและมนุษย์เนี่ยก็จำนวนเซลล์ ที่ หลั่งออกมานะฮะก็จะเท่าๆกันคือประมาณ280 ล้านเซลล์นะครับอันนี้คืออสุจิครับก็จะมีส่วนหัว นะฮะ ซึ่งมีนิวเคลียสครับแล้วก็ส่วนหางซึ่งทำหน้าที่ในการว่ายน้ำนะฮะ ส่วน <coughs> เซลล์สืบพันธุ์เพศเมียนะครับนะฮะเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียถ้ายังอยู่ในรังไข่นะครับถ้ายังอยู่ในรังไข่เนี่ยเราก็จะเรียกโอโอไซต์นะครับซึ่งก็จะประกอบไปด้วยตัวเซลล์ ไข่ก็คือโอโอไซต์นะครับแล้วก็จะ มีเซลล์ที่อยู่ล้อมรอบ นะครับ เราจะเรียกรวม โครงสร้างทั้งหมดนี้นะครับว่า follicle นะครับตามภาพนี้นะครับ follicle นะฮะ ทีนี้เมื่อวัวตกไข่ครับเมื่อวัวไข่ตกนะฮะก็จะมี โอโอไซต์เนี่ยหลุดออกมาพร้อมกับเซลล์จำนวนหนึ่งที่อยู่ล้อมรอบ เซลล์ไข่นะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับก็ในการตกไข่ก็จะตกไข่ครั้งละ1ใบ นะฮะครั้งละ1ใบ นะฮะการตกไข่ก็ถูกกระตุ้นด้วยฮอร์โมนครับ นะฮะ ในแง่ของการปฏิสนธินะครับหรือ fertilization นะฮะก็จะเป็นการรวมตัวระหว่างไข่และสเปิร์มนะครับ ซึ่งก็จะเกิดที่ท่อนำไข่นะเพราะฉะนั้นถ้าเราดูที่โครงสร้างของ มดลูกวัวนะครับนะฮะบริเวณที่ทำสี่เหลี่ยมสีฟ้านี่ก็คือบริเวณคอมดลูกนะครับ บริเวณนี้ ช่วงถัดขึ้นมาครับก็เป็นตัวมดลูกครับ แล้วก็เป็น ปีกมดลูกนะฮะซึ่งก็จะยาวนะฮะ แต่แขนงเป็นสองแฉกแบบนี้นะครับซึ่งจะเป็น ที่ฝังตัวของตัวอ่อนวัวนั่นเองนะครับจากนั้นบริเวณปลายของปีกมดลูกนะครับก็จะเป็นท่อนำไข่นะซึ่งจะมีปลายเปิดนะครับ นะเป็นทางผ่านให้สำหรับ ไข่เคลื่อนที่มายังท่อนำไข่นะฮะแล้วก็เป็น ส่วนสุดท้ายอวัยวะสุดท้ายก็คือรังไข่ซึ่งจะทำหน้าที่ผลิตไข่นะครับเพราะฉะนั้นครับเมื่อไข่ตกลงมาจากรังไข่แล้วนะครับไข่ก็จะเคลื่อนที่มายังท่อนำไข่ครับซึ่งก็จะเป็นจังหวะเดียวกันครับในช่วงที่วัวเป็นสัดเนี่ยถ้ามีการ ผสมพันธุ์นะครับอสุจิก็จะว่ายน้ำมาที่ท่อนำไข่และเกิดการปฏิสนธิ นะฮะบริเวณนี้นะครับ ทีนี้ก็จะเปรียบเทียบสักนิดนึงครับนะฮะระหว่างการปฏิสนธิที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และก็การผสมเทียมนะครับก็ สำหรับ ลูกศรนี้ก็แสดงให้เห็นทิศทางของการเคลื่อนที่ ของอสุจินะครับว่าถ้าเป็นการผสมเองตามธรรมชาตินะครับอสุจิจะอยู่ที่ ช่องคลอดนะครับแล้วก็จะเคลื่อนที่ผ่าน คอมดลูกนะฮะ เคลื่อนที่ไปยังปีกมดลูกทั้งสองข้างนะครับ ส่วนในแง่ของการผสมเทียมนะครับก็เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับอสุจินั่นแหละครับก็คือใช้ปืนนะครับสอดผ่านคอมดลูกเข้าไปเลยนะฮะแล้วก็ปล่อยอสุจิให้เคลื่อนที่ผ่าน ปีกมดลูกทั้งสองข้างไปนะฮะ ก็จะทำให้อสุจินะฮะมีอัตราการรอดที่สูงนะฮะไม่ต้องไปเสียเวลากับการเคลื่อนที่ผ่านคอมดลูกนั่นเอง นะครับ อีกอันนึงสำหรับเทคโนโลยีการถ่ายฝากตัวอ่อนที่ ควรทราบเลยก็คือลักษณะของตัวอ่อนนะครับหรือ embryo นะฮะก็เป็นผลผลิตจากการปฏิสนธิเองนะครับ แล้วก็จะเป็น สิ่งที่ จะเคลื่อนที่มาฝังตัวที่ปีกมดลูกนะครับ สำหรับ ตัวอ่อนเนี่ยก็จะมีหลายระยะ นะครับระยะเริ่มต้นนะครับนะอันนี้คือลักษณะ ของตัวอ่อนนะครับเมื่อมีการปฏิสนธิแล้วนะครับ มันจะมีเซลล์ อยู่ภายในครับ มีเซลล์อยู่ภายในเป็นเซลล์เพียง1เซลล์ครับนะฮะ จากนั้นก็จะมีสารคล้ายเจล นะฮะ หุ้มไว้อีกชั้นหนึ่งนะครับ สำหรับตัวอ่อนในระยะนี้นะครับซึ่งมีเพียง1เซลล์เนี่ยเราเรียกว่าไซโกตนะครับ แน่นอนครับว่า พวกสัตว์เนี่ยมันเป็นสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีการแบ่งเซลล์เพิ่มจำนวนเซลล์ครับนะฮะก็จะเพิ่มจาก2เซลล์นะฮะในลักษณะทวีคูณครับ2เซลล์4เซลล์ นะฮะ8เซลล์16เซลล์32เซลล์เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับนะฮะ แต่ละเซลล์นี้เนี่ยจะเรียกว่าบลาสโตเมียครับบลาสโตเมีย นะฮะ จากนั้นถึงระยะหนึ่งครับตัวอ่อนนะครับเซลล์จะมีการเคลื่อนที่พัฒนาเป็น blastocyst ครับนะฮะ แต่ให้ภาพในเบื้องต้นเนี่ยขอให้เรา เห็นให้คุ้นตาซะก่อนครับว่าเนี่ยคือลักษณะตัวอ่อน นะครับจากการปฏิสนธิซึ่งจะมีการเจริญเติบโตนะฮะเป็นระยะระยะนะครับ ส่วนในภาพสุดท้ายนี้ก็จะเป็นระยะที่ตัวอ่อนเนี่ยจะฝังตัวที่ปีกมดลูกครับนะจะเรียกว่า blastocyst นะฮะ ทีนี้ในแง่ของตัวเทคโนโลยีครับก็มีขั้นตอนโดยสรุปแบบนี้นะครับ ก็แบ่งเป็น แม่วัวผู้ให้นะครับกับแม่วัวผู้รับ นะครับ สำหรับลักษณะของแม่วัวผู้ให้และแม่วัวผู้รับเนี่ยก็สิ่งที่ควรจะมีเหมือนกันเลยก็คือว่ามีประจำเดือนเป็นปกติ นะครับ ในขณะที่แม่วัวผู้รับเนี่ย ก็อาจจะเป็นพันธุ์นะครับที่ทนต่อสภาพดินฟ้าอากาศนะครับ นะฮะแล้วก็มีตัวที่ใหญ่นะครับเพื่อที่จะสามารถตั้งครรภ์กับแม่วัวตั้งครรภ์ให้กับลูกวัวที่อาจจะมีตัวใหญ่ได้ นะครับ อาจจะเป็นโคสาวครับ หรือถ้า ตั้งครรภ์มาแล้วก็ต้องคลอดไม่ต่ำกว่า2เดือนนะครับอันนี้สำหรับแม่โคตัวรับนะครับ นะ จากนั้นครับ มันจะมีการกระตุ้นนะครับให้ แม่วัวทั้ง2ตัวเนี่ยเกิดการเป็นสัดนะครับ ลักษณะของการเกิดเป็นการเป็นสัดเนี่ยจะต้อง ให้แม่วัวผู้รับและแม่วัวผู้ให้เนี่ย มีเป็นสัดที่เกิดขึ้นพร้อมๆกันให้เป็นสัดพร้อมๆกันนะครับทั้งนี้เนี่ยก็เพื่อที่จะทำให้มดลูกของ แม่วัวตัวรับเนี่ยพร้อมครับพร้อมที่จะ รับการถ่ายฝากตัวอ่อนนะครับพร้อมที่จะให้ตัวอ่อนเนี่ยฝังตัวนะครับ กระบวนการนี้เราก็จะเรียกว่า synchronize ครับ synchronize คือทำให้มันสอดคล้องกันนะครับ สำหรับระยะเวลาในการเป็นสัดก็ ควรเป็นสัดนะครับ 7-8 วันก่อนที่จะเกิดการถ่ายฝากนะฮะ ส่วน อย่างที่บอกครับก็คือทำให้ ผนังมดลูกเนี่ยพร้อมที่จะเกิดการฝังตัวนะครับ ในแง่ของการใช้ฮอร์โมนนะครับฮอร์โมนที่จะใช้ที่ทำให้เหนี่ยวนำให้เกิดการเป็นสัดเนี่ยก็เป็นพวกโพสตาแกนดิน L2 alpha นะครับนะฮะหรือ PGF2 alpha นะฮะ สำหรับ แม่วัวพันธุ์ดีครับหรือว่าแม่วัวผู้ให้เนี่ยก็จะต้องมีการกระตุ้นให้เกิดการตกไข่เป็นจำนวนมากนะครับเราก็จะเรียกว่า super ovulation นะครับ สำหรับฮอร์โมนที่จะเหนี่ยวนำให้เกิดการตกไข่เป็นจำนวนมากนะครับก็อย่างเช่น FSH นะครับ follicle stimulating hormone นะครับ หรือ PMSG นะครับอันนี้ก็จะเป็นฮอร์โมนที่นิยมใช้กัน นะครับ จากนั้นครับก็อาศัยเทคนิคการผสมเทียมครับ นะฮะเพื่อให้อสุจิเนี่ยเข้าผสมกับไข่ที่ตกมาจำนวนหลายใบเหล่านั้นนะครับจากนั้นก็มาสู่การ ปล่อยให้ตัวอ่อนมีการปฏิสนธิและการเจริญเติบโตครับ จากนั้นเมื่อประมาณ7วันครับก็ มีการนำนะฮะตัวอ่อนออกจากมดลูกครับ นะฮะวิธีการนี้ก็จะเป็นวิธีการที่ต้องอาศัยความชำนาญนะครับ ก็เขาเรียกว่าการชะมดลูกนะฮะ จากนั้นตัวอ่อนที่ได้มาก็ต้องมีการตรวจสอบคุณภาพครับประเมินคุณภาพนะฮะ ซึ่ง โดยทั่วไปแล้วเนี่ยก็อาจจะสามารถที่จะเก็บเกี่ยวตัวอ่อน นะที่ดีได้ประมาณ 5-7 เซลล์นะครับ ต่อการ ทำ1ครั้ง นะฮะ สุดท้ายก็เมื่อเราได้ตัวอ่อนพันธุ์ดีแล้วครับ นะฮะก็นำมาสู่กระบวนการในการถ่ายฝากให้กับ แม่โคตัวรับ นะฮะ ทีนี้ในการเช็คผลครับก็ต้องมีการตรวจการตั้งครรภ์ครับซึ่งจะทำเมื่อ หลังจากการถ่ายฝากตัวอ่อนแล้วประมาณ60วันนะครับ ก็ใช้วิธีการอัลตราซาวด์อย่างเงี้ยนะครับนะฮะ ถ้าพบว่า ตัวอ่อนมีการตั้ง แม่วัวมีการตั้งครรภ์นะครับนะฮะก็ให้แม่โคเนี่ยอุ้มบุญต่อไปนะครับแล้วก็มีการตรวจสอบลักษณะที่ต้องการ นะครับ ทีนี้อันนี้เป็นภาพคร่าวๆครับว่ามันมีอุปกรณ์ครับอย่างในภาพนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการชะ มดลูกนะครับ ตัวอ่อนก็จะถูกน้ำครับชะนะมายังกระบอกนะฮะที่จะเก็บรวบรวมตัวอ่อนนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยก็นำตัวอ่อนนะครับไปตรวจสอบคุณภาพในห้องปฏิบัติการครับโดยใช้กล้องจุลทรรศน์นะครับสิ่งที่เห็นใน กล้องจุลทรรศน์นะฮะก็อาจจะมีลักษณะแบบนี้แต่เราก็ต้องมีการตรวจสอบคุณภาพอีกสักทีหนึ่ง นะครับ ถ้าพบว่าเราได้ตัวอ่อนที่มีคุณภาพดีครับก็ นำกลับไปถ่ายฝากนะครับ ให้กับแม่โคผู้รับอีกทีหนึ่งนะครับทีนี้ให้สังเกตครับว่าเวลาที่เราถ้าเราทำการผสมเทียมนะครับปลายปืนจะอยู่ที่ใกล้ๆกับคอมดลูกนะครับ ปกติถ้าเราผสมเทียมปลายปืนจะ เราจะฉีดอสุจิเนี่ยใกล้ๆบริเวณคอมดลูกครับแต่ถ้าเป็นการถ่ายฝากตัวอ่อนครับเราจะต้อง สอดให้ปืนเนี่ยนะฮะเข้าไปลึกขึ้นครับ ให้ไปถึงบริเวณ ปีกมดลูกครับนะฮะเพื่อรับประกันให้ตัวอ่อนเนี่ยสามารถที่จะเข้าไป ถึงบริเวณที่จะ มีการฝังตัวของ ตัวอ่อนได้นะครับอันนี้คือความแตกต่างกันเล็กน้อยนะฮะแต่วิธีการคลำอะไรนั้นก็คล้ายๆกัน นะครับ ทีนี้ในแง่ของการตรวจสอบคุณภาพตัวอ่อนนะครับอันนี้เอามาจาก paper ของ Linder และ Wright นะครับในปี 1988 นะครับซึ่งก็แบ่งเป็น4ระดับนะฮะ ก็จะมีระดับดีเลิศนะครับ อันนี้อยากจะให้พวกเราลองสังเกตที่ลักษณะของตัวอ่อนมันจะมีความแตกต่างกัน บ้างนะครับถ้าดีเลิศเนี่ย ลักษณะของตัวอ่อนที่อยู่ภายใน เยื่อเมือกที่ล้อมรอบนี้นะครับ นะฮะมันก็จะมีลักษณะที่กลม นะค่อนข้างกลมครับ นะฮะ แล้วก็ไม่มีเซลล์ที่ยื่นออกมาเซลล์นั้นก็คือ blastomere แต่ถ้าเป็นคุณภาพดีครับ <coughs> ถ้ามีคุณภาพดีเนี่ย จะเห็นว่าลักษณะของตัวอ่อนก็จะ บิดเบี้ยวเล็กน้อยนะไม่กลมนะโดยสมบูรณ์นะครับแล้วก็อาจจะมีเซลล์ที่หลุดออกมาบ้างนะครับอันนี้คือลักษณะของตัวอ่อนคุณภาพดีครับ แต่ถ้าเป็นปานกลางนะครับ ก็จะเห็นว่า มันก็จะมีบางเซลล์ที่หลุดออกมานะครับแล้วมันก็แตกนะฮะหรือว่ามีเซลล์มีการตายแบบนี้ครับลักษณะตัวอ่อนก็จะบิดเบี้ยวเล็กน้อยนะครับ อันนี้คือลักษณะปานกลาง แล้วก็ถ้าเป็นลักษณะแย่ครับนะฮะก็จะเห็นว่ารูปทรงของตัวอ่อนเนี่ย ผิดเพี้ยนมากๆเลยนะครับก็จะมีเซลล์ยื่นออกมาเยอะครับเซลล์ blastomere ครับยื่นออกมานะครับ จะเห็นร่องรอยของการตายของเซลล์นะครับ <coughs> อย่างไรก็ตามครับ ลักษณะแย่เนี่ยก็ยังพอจะมองเห็นกลุ่มเซลล์ที่ ยังมีชีวิตนะครับอยู่นะครับยังเห็นกลุ่มเซลล์ที่มีชีวิตอยู่ ทีนี้เขาก็มีการศึกษานะครับว่า <coughs> ถ้าใช้ ตัวอ่อนคุณภาพต่างๆมาทำการถ่ายฝากตัวอ่อนเนี่ยอัตราการรอดอัตราการตั้งครรภ์จะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ดูที่จำนวนตัวที่ถูกถ่ายฝากนะครับ นะตามนี้เลยในตารางนะครับ ก็พบว่าถ้าเป็นตัวอ่อนที่มีคุณภาพดีนะครับก็จะให้อัตราการตั้งครรภ์ที่สูง นะครับ นะ ในขณะถ้าเป็นตัวอ่อนคุณภาพปานกลางครับและแย่ก็จะมีอัตราการตั้งครรภ์ที่ต่ำกว่า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในแง่ของการถ่ายฝากตัวอ่อนเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือการคัดเลือกตัวอ่อนที่มีคุณภาพดีให้ได้เยอะๆนะครับ สุดท้ายนี้ครับอาจารย์ก็จะขออนุญาตโชว์วิดีโอสักนิดหนึ่งนะครับนะฮะเป็นวิดีโอที่หาเปิดได้ใน YouTube นะครับนะก็ใช้ คำค้นว่าการถ่ายฝากตัวอ่อนได้เป็น สำหรับการเรียนของนักเรียนนะครับ ขออนุญาตสักแป๊บหนึ่งครับ <coughs> จะต้องขออนุญาตแชร์จากมือถือนะครับ ลองดูนะครับ
ครับหลังจากที่น้องๆนะครับได้รู้วิธีการขยายพันธุ์โคด้วยวิธีการผสมเทียมกันไปแล้วนะครับ ตอนนี้พี่ก็พาน้องๆมาอยู่ที่นี่ครับ ศูนย์วิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีการย้ายฝากตัวอ่อนจังหวัดนครราชสีมาครับ ซึ่งที่นี่น้องๆจะได้เรียนรู้วิธีการขยายพันธุ์โคอีกหนึ่งวิธีนั่นก็คือการย้ายฝากตัวอ่อนนั่นเองครับ ถ้าน้องๆพร้อมแล้วเราเข้าไปข้างในกันเลยครับ ครับน้องๆครับตอนนี้พี่ก็พาน้องๆนะครับมาอยู่ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีการย้ายฝากตัวอ่อนครับครับและตอนนี้ที่อยู่ข้างๆพี่นะครับก็คือพี่อานนท์เทืองสันเทียนายสัตวแพทย์ชำนาญการพิเศษครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่อานนท์ครับอยากจะทราบว่าวิธีการย้ายฝากตัวอ่อนเนี่ยครับคืออะไรครับ
เทคโนโลยี ชีวภาพอย่างหนึ่งนะครับในการขยายพันธุ์สัตว์นะครับก้าวอีกขั้นหนึ่งของการผสมเทียมนะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าการย้ายฝากตัวอ่อนเนี่ยมันเป็นการเพิ่มลักษณะที่ดีทั้งสายพ่อและก็สายแม่แม่พันธุ์ที่เราเลือกที่จะมาใช้ทำย้ายฝากตัวอ่อนเนี่ย เราต้องมีการคัดเลือกมาก่อนในการย้ายฝากตัวอ่อนของเราเนี่ยก็คือ เป็นเซลล์ไข่นะเซลล์ไข่ที่
ครับ
ปฏิสนธิกับน้ำเชื้อหรืออสุจินะครับจนถึงอายุ7วันนะครับซึ่งเป็นวันที่เราเก็บตัวอ่อนนะครับ
อ๋อ ครับ
ซึ่งเป็นระยะที่ ตัวอ่อนยังไม่ได้ฝังตัวกับผนังมดลูกนะครับ
ครับ ตอนนี้เรากำลังจะทำอะไรครับพี่
สาธิตในการล้างเก็บตัวอ่อนในแม่โคตัวนี้นะครับ
ครับ
แม่โคตัวนี้ก็ เป็นสัตว์แล้วก็ผสมเทียมมาแล้ว7วันนะครับ
อ๋อครับ
นี่ก็เป็นฟอเรครับสายฟอเรที่จะสอดเข้าไป ที่ปีกมดลูกนะครับ
ครับ
อันนี้เขาสอดเข้าไปที่ปากช่องคลอดแล้วนะครับ
ข้อมือไปแล้ว
แล้วก็ล้วงมือเข้าไป จับที่คอมดลูกนะครับ
ศอกแล้วครับ
ก็จะสอดสายตรงนี้เข้าไปนี่กำลังเป่าลมนะครับ
เป่าลมเป่าลมแล้วนะครับก็แสดงว่าถึงปากมดลูกแล้ว
ถึงตำแหน่งแล้วใช่เลยปากมดลูกไปที่ปีกมดลูกแล้วนี่แล้วเขาก็จะดึงเหล็กที่เป็นแกนสอดเมื่อกี้ออกมานะครับ
ครับ
เขาก็จะต่อสายสำหรับนำน้ำยาล้างตัวอ่อนเข้าไปที่สายที่เราสอดเข้าไปในมดลูกแล้วนะครับเนี่ยเขาจะเปิดวาล์วข้างบนน้ำก็จะไหล
สาย ครับผม
จากที่สูงลงที่ต่ำนะ
ครับ
คือไหลเข้าไปในปีกมดลูกจนเต็มนะครับพอเต็มแล้วเราก็จะปิดวาล์วข้างบน
นี่เต็มแล้ว
แล้วก็ปล่อยวาล์วข้างล่างนะครับน้ำก็จะไหลจากปีกมดลูกนะครับออกมาที่กรองตัวอ่อนนะครับ ต้องทำหลายๆรอบเพื่อจะให้แน่ใจว่าตัวอ่อนที่อยู่ภายในมดลูกนะออกมาจนหมด
อืม ครับน้องๆครับและนี่ก็คือตัวอ่อนที่เราได้เก็บมาจากแม่วัวตัวให้เรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปครับเราจะเอาตัวอ่อนนี้ไปทำยังไงครับ
ก็จะเอาไปห้องปฏิบัติการนะครับเพื่อจะค้นหาตัวอ่อนโดยใช้กล้องจุลทรรศน์นะครับ
ครับ
พอค้นหาตัวอ่อนได้แล้วเราก็จะประเมินคุณภาพแล้วก็คัดเลือกตัวอ่อนแล้วก็จะมาย้ายฝากให้แม่โคตัวรับก็จะมีบางส่วนที่อาจจะแช่แข็งเก็บไว้ได้นะครับ
อ๋อ ครับ ครับผม ครับ
นะฮะ
งั้นเราไปกันเลยไหมครับ
โอเคได้เลย
ไปครับ
อันนี้ทุกคนเห็นวิดีโออยู่ใช่ไหมครับ
เห็นอยู่ครับอาจารย์
น้องๆครับเราจะมาตรวจคุณภาพตัวอ่อนกันครับ
โอเคครับครับ คุกกังวล <coughs> นี่ครับอันนี้ก็เป็นห้องปฏิบัติการครับ
ตัวอ่อนระยะนี้จะมีความทนทานนะครับจะมีความทนทานก็สามารถอยู่ในน้ำยาตรงนี้ได้
อ๋อ
3-4 ชั่วโมงก็ยังอยู่ได้สบายนะครับไม่เป็นอะไรนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเอาไปส่องกล้อง
อ๋อครับผม ครับ
จุลทรรศน์ ตรงนี้เป็นขั้นตอนที่ใช้เวลานานเพราะว่าตัวอ่อนนะจะมีขนาดเล็กมากนะ
อ๋อ
จะมีพวกเศษเมือกเศษอะไรที่เราล้างออกมาด้วยมันก็จะไปบังนะบางทีอาจจะต้องใช้
อ๋อ
อุปกรณ์สำหรับเขี่ยเพื่อค้นหา
อืมเห็นแล้วครับ เป็นเหมือนก้อนกลมๆแล้วก็มีเยื่อใสๆอยู่บริเวณด้านนอกใช่ไหมครับ
ก็คือหลังจากที่เราพบตัวอ่อนเนี่ยเราก็จะดูดนะใช้อุปกรณ์ในการดูด
ครับ
แล้วก็จะเก็บไปใส่ในน้ำยาเลี้ยงนะครับซึ่งเป็นน้ำยาเลี้ยงตัวอ่อนโดยเฉพาะนะฮะก็คือจะใช้ไปเป็ดแก้วขนาดเล็กนะหลอดแก้วเล็กๆนะฮะ
ครับ
แล้วก็ต่อกับสายยางต่อกับเมาส์พีซที่ต่อกับปากนะ
ครับ
การดูดเข้าเนี่ยเราแทบจะไม่ใช้แรงดูดเลยนะมันจะเป็นแรง
อ๋อ
capillary action นะก็คือเอาไปแตะใกล้ๆเนี่ยมันก็จะสามารถ
ครับ เอาไปแตะแล้วก็ปื๊ดขึ้นมาเลย
มันจะเข้าไปเองนะแต่ว่าเราจะใช้ปากบังคับตอนที่ปล่อยตัวอ่อน
อ๋อ
ออกมาในน้ำยาอีกชนิดหนึ่งนะ
อ๋อ
แล้วหลังจากนั้นเราก็จะประเมินคุณภาพของตัวอ่อนทั้งหมดที่เก็บมาได้นะครับ
ครับ
ตัวอ่อน ถ้ามีตัวรับเพียงพอเราก็ย้ายฝากไปจนหมดในวันนี้
เอาย้ายไปได้เลย
ได้ในวันนี้เลย
ในวันเดียวเลยนะครับ
ใช่ครับแต่ว่าถ้ามีตัวอ่อนที่เหลือที่ตัวรับไม่เพียงพอที่ไม่พออะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะแช่แข็งนะครับเก็บตัวอ่อนสามารถเก็บตัวอ่อนตรงนี้ได้เป็น 10-20 ปีหรือ
โอ้โห
ตลอดกาลก็ยังอยู่ได้
เก็บไว้ได้นานเลย
นานจนเราลืมแต่ว่าอย่าลืมเติมไนโตรเจนเหลวแล้วกัน
อ๋อต้องเติมไนโตรเจนตลอดนะครับ
นะครับใช่
อันนี้ก่อนที่เราจะฝังตัวอ่อนลงไปเนี่ยครับเราจะต้องมีการตรวจอะไรก่อนไหมครับ
อันดับแรกคือเช็คการเป็นสัดมามีการเป็นสัดมาแล้ว7 วันนะครับ
ครับ
ขั้นที่2ก็คือ ตรวจรังไข่นะครับ
อืม
คือล้วงคลำรังไข่ทั้งซ้ายและขวาดูว่ามีคอร์ปัสลูเตียมหรือเปล่าที่จะช่วยให้มดลูกตัวอ่อนฝังตัวในมดลูกได้ดีนะครับ
ครับ ครับผมก็คือตอนเราสอดปืนเข้าไปเนี่ยมือเราก็จะต้องไปพร้อมๆอ่า
นะ จะต้องล้วงคลำตลอดนะว่าไปถึงไหนแล้วนะครับต้องเช็คตลอดเวลานะครับตอนนี้ตาเราอยู่ที่มือนะ
ครับผม โอ้โห
ฉะนั้นคนที่จะย้ายฝากตัวอ่อนได้เนี่ยจะต้องชำนาญ ด้านนี้นะครับ
อันนี้เรียบร้อยแล้ว
อ้าวอันนี้ปล่อยตัวอ่อนไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับ
นะซึ่งก็สามารถตรวจท้องได้หลังจากที่เราฝากตัวอ่อนไปแล้วเนี่ยประมาณเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเราก็มาเช็คดูว่าตัวอ่อนที่เราฝากไปเนี่ยอยู่หรือเปล่า
ก็ใช้ เช็คนะครับ ครับ ก็ใช้เครื่องอุลตราซาวด์ในการตรวจดูนะ
ครับผม อืม น้องๆลองคิดดูสิครับว่าการขยายพันธุ์โคด้วยวิธีการผสมเทียมหรือวิธีการย้ายฝากตัวอ่อนนั้นแบบไหนจะให้ลูกวัวพันธุ์ดีมากกว่ากันครับ
โอเคครับ ก็ ได้เห็นแล้วนะครับสำหรับ โดยพื้นฐานแล้วครับก็ ถือว่าเป็นการประยุกต์ใช้นะครับผนวกเอาความรู้ด้านการผสมเทียมแล้วก็ ด้านชีววิทยาเกี่ยวกับ การเจริญพันธุ์นะครับ เข้ามาใช้ในแง่ของ การ นะครับก็เข้ามาใช้ในการปรับปรุงพันธุ์แล้วก็การขยายพันธุ์นะครับ สำหรับวันนี้ก็คิดว่าจะได้ไอเดียเกี่ยวกับความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการถ่ายฝากตัวอ่อนนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะ ได้รับความรู้ไปบ้างไม่มากก็น้อยนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดี
ขอบคุณอาจารย์ชายค่ะ
ครับ ครับผม
ก็เดี๋ยวตอนนี้นะคะท่านวิทยา